สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 โดยใช้ผู้ว่าครั่งเชลซีครับเรามาดูข่าวเชลซีช่วงเช้านี้ดีกว่าเริ่มต้นที่ข่าวนี้กันเลยนะครับ หักอกเชลซี ลิเวอร์พูลอาราบาตอบรับย้ายซบเรอัลมาดริดพร้อมสัญญา 5 ปี โดยสกายสปอร์ตยืนยันมาว่าดาวิดอาราบากองหลังทีมชาติออสเตรียของทางบาเยิร์นมิวนิกตอบตกลงด้วยวาจาเพื่อจะย้ายร่วมทีมเรอัลมาดริดในศึกลาลิกาสเปนเป็นที่เรียบร้อยเหลือแค่การเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเท่านั้น โดยฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูตลาดซื้อขายสายข่าวของสกายสปอร์ตนะฮะระบุมาว่าดาวิดอาราบาซึ่งจะหมดสัญญากับช้างเสือใต้ในวันที่ 30 มิถุนายนนี้และไม่มีท่าทีจะต่อสัญญาการค้าแข้งในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีกันต่อไป ล่าสุดบรรลุข้อสัญญาเบื้องต้นกับทางเรอัลมาดริดด้วยสัญญา 5 ปีหักอกเชลซีและก็ Liverpool 2ทีมยักษ์จากทางพรีเมียร์ลีกที่ตามจีบมานานแสนนานแล้ว โดยอาราบาวัย 28 ปีรายนี้เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์นะฮะที่สามารถเล่นทุกตำแหน่งในแผงกองกลางและก็แบ็กซ้ายลงเตะให้กับบาเยิร์นไปแล้วกว่า 400 นัดนะผมเป็นว่างานนี้ก็หักอกนะฮะทั้งทีมเล็กทีมใหญ่เป็นที่เรียบร้อยนะผมโดยเฉพาะทีมใหญ่เชลซีของเรากันด้วยก็ถือว่างานนี้ไปได้ดีกับทางเรอัลมาดริดก็แล้วกันนะฮะโชคดีโชคดี เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เอาอีกแล้วเหรือเนี่ยแวนเนอร์เผยความฟินขั้นสุดยอดที่ได้รับจากทางกุนซือทูเคิล โดยทางชิโมแวนเนอร์กองหน้าความเร็วสูงของเชลซีให้สัมภาษณ์ชื่นชมกุนซือหน้าใหม่อย่างโทมัสทูเคิลหลังทีม ขึ้นยึดพื้นที่ท็อปโฟร์ได้สำเร็จพร้อมยอมรับมาว่าแฮปปี้นะที่มีคนมาตะโกนใส่เป็นภาษาเยอรมันอยู่ข้างสนาม การมีใครสักคนหนึ่งมาตะคอกใส่ผมจากข้างสนามด้วยภาษาเยอรมันเป็นอะไรที่ฟินมากๆเลยทูเคิลเป็นคนที่เก่งและก็มีไอเดียในการทำทีมที่น่าทึ่งนักเตะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากมายเพิ่มจากการฝึกซ้อมทุกวันซึ่งแวนเนอร์คนนี้ก็ได้กล่าวนะฮะ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนพวกเรานี้แทบจะไม่เหลือความหวังที่ท้าชนทีมหัวตารางแล้วด้วยซ้ำไปแต้มที่ห่างอยู่จากทีมอันดับที่ 4 ไกลลิบโลดเลยนะแต่หลังจากทางทูเคิลเข้ามาทุกอย่างก็ดีขึ้นกว่าเดิมแบบหน้ามือเป็นหลังมือ โดยเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนพวกเราแทบจะไม่เหลือความหวังจะช้าชนทีมหัวตารางคะแนนแล้วด้วยซ้ำไปแต้มนี้อยู่ห่างจากทีมอันดับที่ 4 ไกลลิบโลดเลยแต่หลังจากทางทูเคิลเข้ามาทุกอย่างก็ดีขึ้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ตอนนี้เรายึดพื้นที่ท็อปโฟร์คืนมาได้สำเร็จแล้วตามหลังทีมอันดับที่ 2 อยู่แค่ 4 แต้มเท่านั้นจากที่ผมเคยรู้สึกว่าจบฤดูกาลนี้คงชวดตั๋วจะลุยศึก UCL อย่างแน่นอนแต่มันก็ไม่เป็นแบบนั้นเชลซีกำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะและก็พร้อมท้าทายทุกเป้าหมายจริงๆเป็นว่างานนี้ทางจิโบแมนเนอร์ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของเชลซีนะฮะต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ โดนใจเหลือเกินทูเคิลชมแข้งเชลซีเล่นครึ่งแรกแจมเกมชุ่มครึ่งแรกแจมเกม โดยกันทางโทมัสทูเคิลกุนซือของทางเชลซีชมลูกทีมเล่นได้แจ่มมากมายในช่วงครึ่งแรกนะฮะในเกมเปิดบ้านสอยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป 2-0 แต่ไม่ปลื้มในช่วงครึ่งหลังที่ไม่ค่อยเน้นเกมบุกขึ้นหน้าสักเท่าไหร่นัก โดยโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซีได้เผยมาว่าตนนั้นรู้สึกประทับใจฟอร์มการเล่นของทีมในช่วงครึ่งแรกนะฮะหลังจากที่ทางทัพสิงห์บลูเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์พิชิตนิวคาสเซิลไป 2-0 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยเกมนี้เชลซีได้ทั้ง 2 ประตูนะครับตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกจากทางโอริเยชิรูและก็ติโมแวนเนอร์ซึ่งซัดชัยนัดนี้ทำให้พวกเขาเนี่ยขึ้นมารั้งที่ 4 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยโดยมีทั้งหมด 12 แต้มจากการลงแข่งขันทั้งหมด 24 นัดตามหลังเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่ 3 4 แต้มกันเลยทีเดียว โดยเขาได้บอกว่าผมชอบการเล่นของเราในช่วงครึ่งแรกนะเราพาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษพวกเขาได้บ่อยมากเลยและได้ยิงหลายครั้งกันอีกด้วยเราแทบไม่เปิดโอกาสให้กับพวกเขาเข้ามาในกรอบเขตโทษเราเลยแต่จังหวะสุดท้ายหลายครั้งเราทำไม่ดีการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายเราควรจะมีความเด็ดขาดมากกว่านี้และความแม่นยำมากกว่านี้ ส่วนช่วงครึ่งหลังนั้นเราโยนทิ้งโอกาสที่สวยหลายครั้งช่วงต้นครึ่งหลังนี้ไปถึง2ครั้งการตัดสินใจทำได้ไม่ดีและเราก็เล่นส่งบอลคืนหลังมากจนเกินไปทั้งที่เรานั้นสามารถเอาตัวรอดจากการโทกดดันได้แล้วกุนซือชาวเยอรมันคนนี้ได้กล่าวเปิดใจทิ้งท้ายนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าต้องปรับต้องจูนต้องแก้ไขกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะจะเป็นอย่างไรก็ต้องค่อยว่ากันต่อไปแน่นอนงานนี้ต้องมีปรับแก้ไขอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทูเคิลชี้ top four แค่เริ่มต้นหลังจบซีซั่นนี้ดีกว่าอย่างแน่นอน หลังจากการเข้ามารับตำแหน่งได้ไม่นานนะฮะผมทีมมีผลงานที่ดีวันดีคืนจนวันนี้ขึ้นมากลับมาอยู่ top four กันอีกครั้งทำให้ทางกุนซือของเชลซีเชื่อมาว่าทีมจะทำผลงานได้ดีกว่านี้และได้สั่งลูกทีมมาว่าอย่าหยุดที่จะพัฒนา โดยทางโทมัสทูเคิลกุนซือของสิงห์บลูได้ออกมากระตุ้นลูกทีมอย่างหนักเลยนะฮะหลังจากที่เพิ่งจะเอาชนะนิวคาสเซิลมาได้ 2-0 เมื่อวันก่อนที่ผ่านมา โดยอย่างที่ทราบกันดีมาว่าโทมัสทูเคิลนั้นต้องเข้ามารับเผือกร้อนต่อจากทางผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดและได้พาทีมผ่านวิกฤตใหญ่มาตลอดทั้งเดือนมกราคมที่ผ่านมาจนถึงกุมภาพันธ์มาด้วยกันนะฮะและในเวลานี้ทีมอยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากตัวคุมทีมยังไม่แพ้ใครเลยนับตั้งแต่เข้ามาคุมทีม โดยทางทูเคิลเปิดเผยหลังจากที่ทางเอาชนะนิวคาสเซิลมาประมาทได้ว่าผมชอบครึ่งแรกนะที่เราเล่นกันอย่างกล้าหาญเราได้จ่ายบอลกันมากมายในเขตโทษและก็ได้โอกาสยิงหลายครั้ง ที่ 12-3 ครั้ง รวมถึงบีบให้พวกเขาอยู่ห่างจากเขตโทษของเราไม่ปล่อยโอกาสให้พวกเขาเลยส่วนในครึ่งหลังนี้เราเปิดโอกาสให้พวกเขายิงไปถึง2ครั้งในช่วง2นาทีแรกเราแพ้ในการดวลตัวต่อตัวและการตัดสินใจประกบตัวก็เหมือนกับว่าเราสูญเสียบางอย่างไปนักเตะจะมีเวลาพัก2วันและบางทีพวกเขาอาจจะต้องการสิ่งนี้ผมได้คุยไปแล้วแต่เนิ่นๆในช่วงพักครึ่งนั่นเอง โดยท็อปโฟร์จะเป็นเป้าหมายและยังคงเป็นเป้าหมายของเรามีหลายทีมไล่หลังเราอยู่เรามีอีกหลายคะแนนให้ได้เก็บและจะเป็นความท้าทายครั้งใหญ่เพราะมีอีกหลายเกมรออยู่เราต้องเล่นกับทีมกลุ่มบนตารางคะแนนและก็ท้ายตารางคะแนนทุกเกมยากหมดอยู่แล้วและเราจะสู้ต่อไปด้วยกันสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางเชลซีนั้นจะต้องบุกไปเยือนถิ่นเซนต์แมรี่ของทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะฮะในวันเสาร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นี้จะเตะกันเวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนั่นเองใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมกันได้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อยากได้มานานแล้วนะทูเคิลรับเคยเล็งดาวรุ่งเชลซีสมัยเป็นนายใหญ่ที่เปแอสเช โดยกันที่ทางโทมัสทูเคิลนะผมนายใหญ่ของสโมสรเชลซีทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เปิดเผยมาว่าเขาเคยให้ความสนใจในตัวของคารามัสันโอดอยในตอนที่ยังคุมทีมปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนหน้านี้ตามการรายงานจากทางฟุตบอล.ลอนดอนโดยกองกลางวัย 2 ปีคนนี้ได้รับโอกาสในการลงสนามนับตั้งแต่ที่ทางขุนซือชาวเยอรมันเข้ามารับหน้าที่คุมทีมสิงห์บลูเมื่อปลายเดือนก่อนโดยมีส่วนร่วมในการเกมรุกทั้งในตำแหน่งปีกขวารวมทั้งเล่นกองหน้าด้านซ้ายในเกมที่สามารถเอาชนะบาสรีมาได้ในศึก FA คัพเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยทูเคิลกล่าวถึงโอดอยมาว่าผมเนี่ยนึกถึงตอนคารัมนะตั้งแต่ตอนที่ยังคุมทีมอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงผมว่าน่าจะประมาณ2ปีที่แล้วชื่อของเขามันโผล่ขึ้นมาตอนอยู่ในเรดาร์ของพวกเราเพราะชัดเจนมาว่าเขาเป็นนักเตะที่มีศักยภาพที่ค่อนข้างจะสูงผมชอบเขามาโดยตลอดเพราะบุคลิกที่แสดงออกในสนามตอนนี้ผมได้รู้จักเขามากยิ่งขึ้นผมสามารถพูดได้เลยว่าเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีเป็นอย่างมากมายและก็มีรอยยิ้มที่ใบหน้าเสมอ เราชอบสิ่งนี้เป็นอย่างมากเลยนะความคิดและก็ทัศนคติในแง่บวกที่เขาแสดงให้เห็นในสนามซึ่งแน่นอนว่าเขายังมีพรสวรรค์อย่างมากและเราก็ได้เห็นความสามารถในการเร่งความเร็วของเกมด้วยการวิ่งที่เข้มข้นสูงขึ้นอีกด้วยนะฮะเขาคนนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการครองบอลและแน่นอนว่าเขายิงประตูและก็แอสซิสต์ได้อีกด้วยนะครับโอ้โหนะฮะเป็นว่างานนี้นะฮะทางโทมัสทูเคิลก็บอกว่าแฮปปี้มากๆเลยที่เขาได้มาคุมเชลซีที่นี่และก็ได้อยู่กับทางคารามัสันโอดอยเด็กดาวรุ่งที่เขาอยากจะได้มาร่วมทีมสมัยที่อยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เมอร์สันอยากจะเห็นฮาแลนด์ย้ายมายังเชลซี โดยพอเมอร์สันเชื่อมาว่าเชลซีนั้นมีโอกาสจะเซ็นสัญญาคว้าตัวเออร์ลิงบาวฮาแลนด์กองหน้าของทางบริษัทดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมเหนือทีมคู่แข่งทีมอื่นที่สนใจเช่นกัน โดยนักเตะชาวนอร์เวย์คนนี้ได้รับการยกย่องมาว่าเป็นหนึ่งในแข้งมากพรสวรรค์ที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ และมีรายงานมาว่าเดอะบลูสนใจจะดึงตัวดาวเตะวัย 20 ปีรายนี้มาร่วมก๊วนที่แสมฟอร์ดบริดจ์ จากคอลัมน์ของอดีตดาวเตะนะผมอาร์เซนอลที่เขียนลงในไดรี่สตาร์เจ้าตัวระบุถึงเหตุผลที่ว่าเพราะอะไรฮาแลนด์ถึงเหมาะสมกับทางสิงห์บลูโดยบรรดาทีมทั้งหมดที่สนใจเออร์ลิงบาวฮาแลนด์เนี่ยเชลซีเป็นทีมที่ต้องการตัวเขามากที่สุดเลยนะ เขาจะระเบิดสกอร์ให้กับทีมได้อย่างแน่นอนหากเขาย้ายมาอยู่ที่นี่ซึ่งดาวยิงเจ้าของรางวัลโกลเด้นบอย 2020 นี้ยิงไปแล้วถึง 23 ประตูจากการลงสนามทั้งหมด 23 นัดในซีซั่นนี้และยังทำไปแล้วถึง 6 แอสซิสต์กันอีกด้วยซึ่งล่าสุดมีรายงานมาว่าเสือเหลืองพร้อมปล่อยฮาแลนด์หากได้ค่าตัวประมาณราว 75 ล้านปอนด์ โดยทีมไหนก็ตามที่ตัวเขาไปนั่นเหรอถือว่าคุ้มค่าเป็นอย่างมากมายเมอร์สันกล่าวต่อเขาจะสานต่อสถิติยิงประตูและเขาก็จะเดินหน้าลุยกันต่อไป ทีมไหนก็ตามที่สัญญาเขาไปร่วมทีมก็จะมีโอกาสคว้าแชมป์ลีกได้อย่างแน่นอนเป็นแต่ว่างานนี้พอเมอร์สันก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรเชลซีในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ